สวัสดีครับ อยู่กับรายการ The Two Gamer วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Loadout เป็นเกมที่อยู่ใน Steam ก็นี่ก็ก็ผมเข้าเกมมาแล้วก็เนี่ยก็จะมา first play กันเลย first play first play กด F เพื่อตีหน้าเพื่อน เอ้ากำเชียละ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 อุ้ยชุบมันเป็นตัวละครที่เวอร์เวอร์มาก เออตีหัวแตก ตีหัวแตก กด F เพื่อตีนะครับ อ่า ก็ อุ้ยเนี่ย <laughs> ความซาดิสของเกม ความซาดิสของเกม ก็เป็นเกมที่ซาดิสชิบหายวายวอดมันเลย โอเค ก็ไปมาลุยกันเลยอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยชะอุ้ยชะอุ้ยชะสปาร์ตาเฮ้ยอืม อ่า เอาเอาเอาอุ้ยอ่ะ
Scoring
โอ้โห ดูท่าตาย น่ากลัว น่ากลัวจงเบยอ่ะ I saw the blood for the last time เออ ไม่ต้องสงสัยแต่ผมร้องคือเพลงอะไร ไปหาเอาเองก็แล้วกันของผมหรือแคป <laughs> ไปแล้วอู้ยไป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  แป๊บเดียวนะครับ ผมขอไปปรับ option แป๊บแป๊บแป๊บกด full screen กด save มันเล่นไม่ถนัด โอเค ไปเลย วิ่ง ปิกาจูไปเลย เอ้ย ไม่ใช่ปิกาจูตัวเหี้ยอะไร <laughs> ไปเลย โอ้โห ไปมีด ไปเลย ลงทางไปมีด เพราะความเมพของของเราเฮ้ย วิ่งไปไหน ไปไหน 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 ไปไหนเอออากาศหลับ ไปแล้ว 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 ไปแล้วปุ๊บ เอ้ย อะไรวะ อะไรบีพีด บีฟแคนนอน เฮ้ย อี กด E โอเค
You are the collector.
นี่คือปืนอะไร โอ้ย นี่แหละปืนในตำนาน โอ้ ปืนในตำนาน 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 ปืน ปืนในตำนาน อ้า เล่นไม่เป็นเว้ย ไม่เป็นไร ถึงปืนในตำนานก็เล่นไม่เป็นก็คนก็กาก <laughs> ถ้าเกิดแหลกก็ <coughs> ขออภัยด้วยก็ตอนนี้ผมก็ไม่สบายเห็นว่าเสียงก็เหมือน คนแบบเหมือนยังเพิ่งตื่นนะก็ดีเป็นผลของเจ็บคอแล้วไม่ได้ ก็เดี๋ยว เป็นกำลังใจให้ผมด้วย อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกก็เดี๋ยว ถ้าเกิดเกินหนึ่งพัน sub เดี๋ยวผมจะทำ intro สวยๆให้พวกคุณแลกัน ขอให้พวกคุณเป็นกำลังใจให้ผมก็พอ แค่กดไลค์กด subscribe โอเค
Blue team
ไปเลยเนี่ย
captured by opposing.
ตัวละครเกมนี้มันก็จะถึกโคตรตกจากสุดที่สูงแค่ไหนมันก็เลื่อนไม่ลดอ่ะถูกยิงถูกใครยิงถูกใครยิง นั่นไงนั่นไงเจอแล้วเออตายตาย headshot นี่คืออะไร คืออะไรอยากรู้ เออช่างไม่ไม่ต้องอยากรู้อยากเห็น และนี่คืออะไร เออไหนบอกไม่อยากรู้อยากเห็น บาย ยาดีดาดีบ้าสอบดี
Team was secured by opposing team.
อ๋อเดี๋ยวไม่แน่คลิป คลิปหน้าผมขอใบไว้เลยอะ Postal สอง
You are the collector.
เป็น map เอ่อ deathmatch เป็นผมจะ แบบยังไงอะจะเล่นกับเพื่อนเออ จะ cast กับเพื่อน
Nice drawing, please.
ก็ชื่อรายการก็บอกอยู่ The Two Gamer แต่นี่เพื่อนไม่มีใครอยู่เลยมีผมคนเดียวผมก็เนี่ยใช้ใช้โอกาสมันต้องเบื่อยิงมันไงเอ้ยไม่ใช่ยิกมา cast เกมแล้วเนี่ยเออก็ไม่มีอะไรทำไปเลยไปเลย ว่าก็เนี่ยปืนเลเซอร์นี่ที่ผมมีก็เป็นปืนปืนกลกลาดสะใจ บางคนก็อาจจะไม่รู้จักเกมนี้ก็ อ่ะดูดูไปก็แล้วกันเผื่ออาจจะถูกใจก็นำไปโหลดเล่นกันได้โหลดนะไม่ใช่ซื้อเป็นเกมใน Steam เป็นเกมฟรี แต่เวลาจะซื้อของในในเนี่ยมันต้องเติมตังเข้าไปแล้วก็ซื้อแต่ส่วนใหญ่ผมจะ craft เองเอามากกว่า <laughs> เพราะเพิ่งได้เล่นไม่ไม่นานแล้วมั้งเออไม่นานไม่นาน อืมไอไอดอกไอดอกเออนี่นี่นี่ดูความไซส์ของมัน อุ้ยอ้าว อุ้ยยังวิ่งได้ยังวิ่งได้เอาดิ แอะ โอ้ยอะไรที่น่ากลัวมากกับเกมเนี้ย <laughs> สุดยอดครับ ไอคนที่สร้างเกมก็คง ลบลึกถึงข้างใน ไม่ใช่ข้างในแบบข้างในกางเกงข้างข้างในกระโปรงอะไรแบบนี้นะไม่ข้างข้างในแบบอุบาทอุบาทวันนั้นนะแบบข้างในร่างกายเออ ไม่ใช่ข้างในเสื้อเอ้าชิบหาย เออก็อยาก
Plutonium secured by opposing team.
ก็ เดี๋ยวพอ นี่ผมก็ยังแบบยังไงอะ ยัง พอยัง cast เกมได้แล้ววันนี้เออผมก็อยากลองบ้างเผื่อคนอาจจะถูกใจในแบบ channel ผมแล้วเนี่ยเออผมอาจจะ cast สนุกเขาว่าผมจะวัดว่าผมมีความสนุกบ้างไหมในตัวอ่าแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ค่อยรุ่งก็เดี๋ยวผมหันไปทำอย่างอื่นก็ได้ เดี๋ยวก็ไม่แน่ก็ cast เกมต่อ จนกว่าเขาจะมายอมรับผม อ้าอ้า เฮ้ย กดตีกดตีมานี่มานี่กดตีมานี่มานี่กดตีกดตีลูกเดียวกดตี เอ้ย เอาดิ กลิ้งกลิ้งกลิ้งจะกด W A D กลิ้งได้เลย <laughs> ดีว่ะ ไปเลยเฮ้ย เชียนั่นอ่า ไปไปไปวิ่งวิ่งสับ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 อาอาอาเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บแจ้เจ็บแจ้เฮ้ยกดตี ยิงหัวแตกนี่ไงความ ความโหดของเกมนี้อ้าวนี่ไง เห็นไส้ไหม เห็นไส้ไหม เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ค่ะกูเดี๋ยวมึงโดน เห็นไส้ไหมนั่นแหละความโหด <laughs> เดี๋ยว Postal จะโหดกว่านี้เยอะเดี๋ยวผมจะมา first play ดูก่อนก็แล้วกัน Postal ผมก็เล่นบ้างเล่นจนถึงวันอาทิตย์แล้วมั้งไม่ใช่วันอาทิตย์ของจริงนะวันอาทิตย์ในเกมวันเนี้ยก็ เดี๋ยวก็คลิปต่อไปก็น่าจะ Postal อะ ถ้าเกิดไอ้นี่แตกออกมาเป็นเกมสามเกมสี่คลิปห้าคลิปอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวผมจะรวมให้หมดเลยเอามารวมใน part เดียวแล้วก็จับยิงแม่งเพื่อแล้วก็นี่ไงไม่เป็นพันนี้แหละ <laughs> โอ้เชีย เห็นก้อนไขมัน เอ้ยก้อนไขมันก้อนเนื้ออะไรแล้วนะ ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าไอ้คนไอ้คนข้างล่างก่อนดีกว่า อุ้ยไอ้ไอ้นี่ไงความโหดโหดจุงเบยอ่ะโอ้โหตัวเป็นรูตัวเป็นรูยังวิ่งได้เท่ไหมล่ะ โอ้โหโอ้โหกดตีโอ้โหกดตีโอ้โหเออเอ้านั่นนั่นยังวิ่งได้ยังวิ่งได้แล้วก็ลง แล้วก็ตาย Assassin
You are the collector.
ตอนนี้ก็ ไปลุยเลยลุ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 ยฝั่งฝั่งเราเล่นเล่นเล่นบุกเล่นบุกเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยไปไหนไปไหนเอ้า เพิ่งรู้ เราเก็บไงอ่ะ อ่านี่ไงแล้วก็ยัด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  โอเค เก็บใส่เก็บใส่อย่างเดียวเลยตานี้ โอเคจะเก็บใส่เก็บใส่อย่างเดียวเลยโอเครู้เป้าหมายแล้วตานี้ <laughs> โอ้ง่ายง่ายโอ้อะไรวะแค่เก็บผลึกเพชรใส่ โอเคไปเก็บดี เดี๋ยวโดนนี่โอ้ โอ้ยิงไม่แม่นเลยโอเค guys นี่ไงเห็นกระดูก เห็นถึงเนื้อใน เห็นถึงเนื้อในโอเควิ่งอ่ะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนเป็นเลือดอ๋อนี่นี่นี่ จุดสีเขียวข้างบนของไอ้ที่มันเป็นระเบิดไอ้ลูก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 กระสุนแล้วก็ระเบิด จุดมุมเอ่อซ้ายบนเลยวะนะเออนั่นแหละเลือด ข้างล่างสีเขียวสีแดง กูก็ไม่รู้ ไปเลยเฮ้ยมันจะยัดลงแล้วโอ้ เชีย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  ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา โอ้โหระเบิดระเบิดระเบิด ไปแล้ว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 เจอแล้ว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 ผุดขึ้นมาแล้วอ้าวเก็บไปได้ทีดีกว่า เฮ้ย อ้าวเก็บไปได้โอเคเก็บไปได้ก็ไม่ต้องเก็บครับ โอเคยี่ยิงก่อนเลย เอ้าดื้อ ไอไอ อะไรนักหนาอะไรนักหนาอุ้ยนั่นกลิ้งได้กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาโอเคกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาแล้วก็ตาย ถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เอ้ยไม่ใช่ไก่ย่างนะไอ้คนถูกเผา คนคนถูกเผา ยังไม่โดนไม้เสียบทีแต่ว่า โอเควิ่งเลย วิ่งวิ่งวิ่งสับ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  เขาไม่สนใจเราเออไปเร็วไปเร็วสับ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 เก็บเก็บสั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 บไอ้ยะไอ้ยะเฮ้ยมันจะระเบิดมันระเบิดคนแล้วนั่นไง นี่ไงอ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อ่าอะไรสุขศึกษา เรียนเรื่องไส้ใน ว้า ตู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 ยิกยิกเอ้าแผลแผล <coughs> อ่ะ ก็บอกอยู่ว่าไม่สบายก็เนี่ยจบเกมแล้วมันจะมีท่าส้นตีนขึ้นมา อ้าว ไม่มีท่าส้นตีนอะไรเลยเหรอทำไมตอนเล่นกับบอทแล้วมันมีวะ มันจะมีท่าไมเคิลแจ็คสันกำนันสไตล์ กันลุยเลยโอ้โห โอเค ก็ไอ้ยะ อ่ะ ยายายิงยาวปักกะเป้ากินข้าวอันนี้ก็แล้วกัน ไอ้ยาสุ่มได้ตลอดเลยสามร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสิบได้สามร้อยเฟย ไอ้ยาเวลสองเฮ้ยเฮ้ยครับครับอาวุธใหม่ครับ ครับเลยครับเลยเนี่ยเขียนนิวแล้วก็เขียนชื่อปืนของ อ่าของพวกคุณก็ก็เขียนกัน กันแล้วก็ชื่อจุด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 อะไรก็ได้ แล้วก็นี่มันจะเป็น simulator เอ้ยไม่ใช่ simulator เมาแล้วเมาแล้ว เดี๋ยวนะ ไม่เอาไม่เอา beam ไม่เอา beam เอานี่ ไฮ launcher rocket launcher แปดร้อยบิวเก้าพันน่ะเอานี่เลย ซี บี Auto โอบะ อันนี้ก็พอ เค โอ้โห เอานี้เลย ว้า จะได้ปืนเทพแล้ว ก็นี่ ข้อแรกในการซื้อ ข้อแรกในการ อ่านี่พอนี่ครับเสร็จก็จะมาใส่ได้ ในนี้ก็ใส่ โอเค ก็นี่ก็นี่ไม่มีอะไรมากนะ ป้ามี grenade ด้วยแต่ใช้ไม่เป็นว่ะ อ่าดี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 ข้อดีข้อดีอย่างหนึ่งนี่กด test ว่าปืนปืนที่เรา craft อ่ะจะจะดีแค่ไหนเอ้ยอย่าแก้ผ้าสิวะเออ กดคลิก คลิกขวาเพื่อเล็งแน่เพราะผมใส่อ่าเขาเรียกว่า red dot เออ headshot เอ่อ ก็ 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 อันนี้ก็จะมีกระสุนอยู่ที่กี่นัดวะ หนึ่ง สามนัด เออ นี่ก็ของผมก็จะมีหนึ่ง สอง สาม โอเค มีสามนัดอ้อแปะนี่กวนตีนไหม อืมเนี่ย มันก็จะแรงมากเวลาปืนแท่ง สามที เอาเอาเอาเมาเมาพี่แกเมาพี่แกเมา เมาเหรออุ้ย ไอ้ยะ อุ้ยยังโหดเลยเอ้ยถ้าเกิดไปบังหน้ามันเนาะ ถ้าเกิดยิงตรงเนี้ยโดนแน่นอน <coughs> ประมาณสี่นัดตายแล้วมั้ง โอ้โห นี่นี่นี่ความซาดิส โอ้โหโหดมากอะเกมเนี้ย เรื่องความซาดิส เข้าไปแพ้ไข่เลือก โอ้โห โอ้โห อุ้ยอุ้ย อืมยังเด้งไข่โชว์อีก น่าน่าน่ายังกวนตีน อ่า นี่ความซาดิส ตีนหลุดขาขาด ไอ้เหี้ยนี่กวนตีนกู โอ้ขาขาด อ่า เดี๋ยว ความซาดิส ไม่ไม่ก็เจ๊กสัน อือมันทำให้ตัวขาด นั่นยังทำท่ากวนตีนอีก เอ้า เออแขนขาด อืมน่าปลิวเลย หัว หัว หัวหัวหลุด โอเค กด เอส ซี เพื่อออก ก็มีแค่เนี้ย อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับ อ่ะ สวัสดีครับ Crafting Table